นี่มันต้นอะไรอ่ะ กินได้ไหม มีประโยชน์ไหมเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้มาดูดอกสโหนครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับ ชายคลองบ้างหรือว่าริมแม่น้ำบ้างนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่นั้น อาจจะบอกว่าไม่ค่อยมีคนปลูกนะครับ แต่ก็มีคนชอบรับประทานนะครับ วิธีการปลูกก็นำเมล็ดนะครับ ตรงนี้ จะมองเห็นเนี่ยครับเป็นฝักขออนุญาตให้ดูว่าเป็นฝักแบบนี้ ฝักแก่แล้วก็จะมีเมล็ดนะครับ สามารถที่จะนำไปเพาะปลูกได้ แต่ก็จะต้องปลูกที่ ริมแม่น้ำนะครับ หรือว่าชายคลอง ต่างๆเหล่านี้นะครับ ส่วน สรรพคุณของ ดอกสโหนนั้นนะครับ บางคนก็บอกว่า ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แล้วก็มีรสชาติจืดครับ บางคนก็ใช้เป็นยา สมานท้อง หรือว่าเกี่ยวกับ พอกแผลก็ได้ แล้วแต่คนนะครับที่จะใช้ บางคนบอกว่าเอาไปใช้ ในการป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เหมือนกัน ส่วนที่ นำไปรับประทานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ดอกสโหนนะครับ วันนี้ดอกอาจจะบานนิดนึงนะครับเอาบางครับ เนื่องจากว่า มีคนเก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้โฟกัสให้ดูนะครับว่าดอกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นดอกตูมนะครับ ดอกตูมก็จะรสชาติมันๆนิดนึง จิ้มกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับนำไปผัดเป็น เมนูผัดไข่ นะครับ หรือว่า นำไปแกงส้มก็ได้นะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกัน หรือว่านำไปทำ อาหารหลายๆอย่างนะครับ ถ้าทำอาหารแล้วบางคนก็นำไปทำเป็นขนมนะครับ เป็นขนมดอกสโหน ขนมขี้หนู ขนมบัวลอยนะครับ คล้ายๆแบบนี้ที่มี ดอกสโหนเข้าไปร่วมนะครับ ส่วนคุณค่าทางอาหารนั้น เท่าที่ทราบแล้วก็ศึกษามา เห็นว่าช่วยบำรุงโลหิตนะครับ แล้วก็มีแคลเซียม มีวิตามิน B1 2 3 ด้วยนะครับ ถือว่า ประโยชน์ดีมากนะครับ บางคนบางภาคนะครับ ก็นำต้นสโหนนะครับที่แก่ๆ ซึ่งปกติแล้วมันจะตายไปเอง นะครับ เป็นเชื้อฟืนเชื้อไฟอย่างดีนะครับ ต้นแก่ๆเหล่านี้นะครับ นี่เป็นประโยชน์จากต้นสโหนนะครับ รู้จักต้นสโหนแล้วก็ บางพื้นที่ บอกว่า นำไปเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการ เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชาดอกสโหน หรือว่า ทำเป็นน้ำดื่มสุขภาพนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ภูมิปัญญาของแต่ละท่านไปนะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับ อันนี้เอามาให้ดูในเรื่องของ ดอกสโหนครับ ตามเพลงนะครับ ดอกสโหนบานเช้า ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีครับ ทำท่าฝนจะตก เลยไม่บาน